แจ็คอีกกี่วันเนี่ยอีกกี่วัน
จ๋า เอาล่าเริงสิเพราะว่าสุขภาพดีอีกสองวันครับพี่อ้น
สองวัน
สองวันเท่านั้น
ไม่ และเนี่ยผอมขนาดนี้หน้าเหมือนพระเอกเรื่องเนี้ย
ใช่
เรื่องอะไร
ที่อะไร
อเล็กธีรเดช
ไอเนี้ยดังมากเลยโฉมงามกับเจ้าชายอสูรน่ะแล้วนี่เป็น
Beauty and the Beast ได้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 
หน้าเหมือนเจ้าชายอสูรเลยแต่เมื่อกี้พี่อ้นบอกว่า
ไม่เห็นเหมือนเจ้าชายอสูรเลย
หน้าเหมือนอะไรนะ
เหมือนปลากระเบน แผ่แผ่หน้าแผ่แผ่หน้าแผ่แผ่
นี่เดี๋ยวลด
เอาเลย
ลดน้ำหนักเสร็จต้องไปร้อยใหม่นิดนึงนะยกกระชับตรงนี้หน่อยยกยกยก
เออยกนิดนึง
ก็นี่ไงบีบีคลินิกไง
เออ
เออไปเลย
หน้า
ต้องไปบีบีคลินิก
ไปเลยจัดเลย
คือตอนนี้หน้าแจ็คอะแก่นำพ่อไปเยอะแล้วแจ็คอะคือควรจะต้องทำอะไรกับหน้าตัวเองบ้าง
เออ แล้วแว่นเป็นอะไรกับแว่นมากไหมเนี่ย
เอาทำไมอะเก๋ๆเป็นแบบเซเลบ
อ๋
ยังเป็นเซเลบอย่างต่อ
ช่วง
อ
เนื่อง
ช่วงนี้ฝนตกเราต้องใส่แว่นกันแดดเพื่อกันฝน
งงไปหมดอะไรกันอะไร
นี่ อีกสองวัน
ครับ
น้ำหนักเป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยคุณผู้ชมอยากรู้
ก็จากร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับผม
ตอนนี้เท่าไหร่
อืม
ตอนนี้เหลือร้อยสองกิโลครับ
ร้อยสอง
ร้อยสอง
แล้วก็เหลืออีกสองวัน เหลืออีกสองวันด้วยกันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่สำเร็จก็ลาออกลา
ไม่
โอ้
นี่สองวันเดี๋ยว
ออกเลย
ย
วันที่ที่ครบกำหนดเนี่ยของโครงการเนี่ยก็คือพี่วูดดี้จะกลับมาจัดรายการเพื่อแจ็คเลยนะ
ไล่ออกไล่ออก
วันพฤหัสใช่ไหม
อืมใช
ใช่เพราะว่าถ้าสม่มติว่าลดไม่ได้เนี่ยก็จะได้เซ็นใบแล้วก็ยื่นซองขาวแล้วก็ให้ออกไปเลยทันที
เฮ้ยถามจริงถามจริงๆนะอันนี้ถามแบบไม่รู้เรื่องเลยออกจริงๆ
ว่า
ออก
เหรอไม่มีการ
มันเป็นเรื่องจริงครับ
จริงๆไม่มี
ประนีประนอมเหรอ
เพราะว่าถ้า
ประนีประนอม
คือคนเราถ้าเราไม่จริงจังกับตัวขอแยกไขว่ห้าง้นะ
โอ ยนั่งไขว่ห้าง
อ๋อขอยห้างอ๋อขอยห้างขอยห้างอ๋อ
เออโชว์ไขว่ห้างโชว์
คือคนเราเนี่ย
ไม่เดี๋ยว
ไขว่ห้าง
ถ้าไม่
เดี๋ยว
โชว์
จริงจัง
เดี๋ยว
เออเออเออ
เลยนะ ก็จะบอกเลยว่าเออ
ว่าอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะพูดจบก่อนพูดจบอ่ะอ่ะ
มันดูไม่ดีเพราะว่าเราต้องจริงจังในหน้าที่การงานเพราะว่าคุณวู้ดดี้เขาเป็นเหมือนฝรั่งอะบอสฝรั่งแล้วก็
เออ เออ
ถ้าเราไปเล่นๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าออกจริงๆขอ ไอโฟน หก เครื่องหนึ่งแล้วก็ออกเลย
โอ้ไอโฟนหก
ไอโฟนหก
หกเอส
เครื่องเดียวไม่
อ้าว ทุกวันนี้เขามีไอโฟน
คือ
หก เอส แล้วนะรู้ยัง
เออ
เอามาใหม่แล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวได้ไม่
เอามาใหม่แล้ว
ฟังมามิอ่ะ
นี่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 ที่นางไขว่ห้างเพราะ
ว่าไงโอ้นี่อะไรอะห่อหมกเหรอ
จ้ะ
อืม
ว่ามีอยู่ สองสามเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
ให้แจ็คลองไขว่ห้างดู
เราไม่
ไขว่ห้างไม่
แล้ว
ได้
ได้
แจ็คไขว่ไม่ได้แม้แต่เอาขาขึ้นยังไม่ได้
นี่ได้แล้วนะนี่ได้แล้ว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ขาหลุดขาหลุดขาหลุดอยู่อย่างเงี้
หรอ
นี่พี่ย่า
แต่นี่
ยเออ
เอาเสื้อกันมุ้งมาหรือว่า
เขาทำได้แล้ว
เฮ้ย
ยุงไงยุงเยอะ
อ๋อยังไม่
ยุงเยอะ
แต่นี่ไขว่ห้างได้แล้ว
ไขว่ห้างได้แล้วใช่
ได้แล้วแล้ว
โอ้โหแล้ว
นางผอมลง
เออ
ไขว่ห้างแล้วก้มตัวได้ไหมไขว่ห้างแล้วพร้อมก้มตัวลองทำซิก้มไป่อีกก้มไปอีก
เยอะมากจริง นี นี่เออเออเออกระโดดด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไขข้อระวังไขข้อ
ไม่แจ็คทุกวันนี้ผูกเชือกรองเท้าแบบก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าได้ยัง
ได้แล้วตอนแรกไม่ได้นะตอนแรกไม่ได้นะตอนนี้แบบ
เออเออ
เออ
ได้เลย
เออ
เมื่อก่อนไม่ได้นะเมื่อก่อนต้องยื่นขาขึ้นมาจนถึง
ขี้ได้นะขี้ได้เลยนะ
ไม่เอาไม่อึค่ะไม่อึออกทีวี
หัว
อ๋อเออเออโอเคโทษทีครับ
ค่ะ
นี่แต่ว่า
เพื่อนเพื่อน
อยากรู้ว่าสองวันที่เหลือเนี่ยโค้ชให้ทำอะไรบ้างอะมันต้องมีอะไรที่พิเศษอะ
ก็สองวันที่เหลือเนี่ยจริงๆมันสามารถลงได้วันละโลแต่ก็ต้องขอกำลังใจแบบว่านิดนึงฮะ
ต้อง
สองวัน
วันละ
ทำอะไร
ที่เหลือ
โลเลยเหรอ
บ้างต้องทำอะไรบ้าง
สองวันที่เหลือโค้ชให้ทำอะไรรู้ป่ะกินยาขับปัสสาวะ อีกสองโลเอง
ตอนแรกจะกินแต่เขาไม่แนะนำเขาบอกว่าอยากให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนเราจะไปพึ่งยาเยอะ
ไม่เอาไม่ดีไม่ดี
เออ
พอพึ่งยามันก็ไม่ดีไม่ดี
เออ อ
อ๋อแสดงว่าที่ติดืยามาโดยตลอดนี่คือเลิกแล้ว
ม
นั่นดมกาวครับ
แจ็คแต่พี่ถามหน่อยเวลานี่ที่เราน้ำหนักลดลงมาเยอะเรารู้สึกดีมารู้สึกแบบโล่งคล่องตัว
ไม่ใช่ รู้สึกดีคือนอนไม่กรนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเออเราเนี่ยทำอะไรกระฉับกระเฉงถูหลังได้แล้วอะถูสบู่อะไรเงี้ย
จากเดิม
ข้อดีอะเนาะ
ไม่พี่อ้นพี่ย่ารู้ไหม
ใช่ มันมีแต่เรื่องดีๆ
นี่อ้วนนะนอนกรนถึงขนาดต้องใส่เครื่องที่แบบ
ซีแพปเรียกซีแพป
ใช่
อ๋อเหรอ
อย่างนั้นน่ะต้องใส่แบบนั้นเพราะว่าไม่มีใครนอนด้วยได้ไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยโอ้โหกรนนึกว่าแบบ
ใช่
บ้านจะมีแผ่นดินไหวอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้
ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วตอนนี้หายแล้ว
สุขภาพจะได้ดีขึ้น
โอ้สู้ๆแจ็คเมื่อที่แล้วแจ็คบอกว่าให้กินไก่ปั่นผสมน้ำใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
แล้วสองวันที่เหลือเนี้ยเขาให้กินยังไงอ่ะ
สองวันที่เหลือให้กินเป็นปลาสับปลาสับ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 ให้ละเอียดเลยให้เละๆๆ
อ๋อปลาสับ
อืมปลาสับ
ๆสองกล่อง
สองกล่องต่อวัน
ถามมาบ้างไหม
ต่อวัน
โห
มีแรงไหมนี่มันทำรายการนี่คือแบบพอเสร็จรายการปุ๊บหลับเลย
เออ
จริงเหรอ
ไม่มีแรงอย่างเงี้ย
ใช่ไม่มีแรง
มันจะมีวูบวูบบ้างมาวูบวูบ
เหรอ
มีจะมีวูบๆคือเหมือนแบบว่า
เนาะ
คือแบบ
อันนี้อันนี้คือปวดท้องปะเนี่ย
จะไปแล้วอ่ะคือจะไปแล้วเพราะว่าตอนเราวิ่งไงครับเราวิ่ง
ทำไมไม่ตัดสินใจไปซะเลยล่ะมันจะได้ไม่ได้ลำบากคนอื่นเขา
นะ
น้องอีนี่น้องอีนี่
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ไปซะเลยเราก็สบายคนรอบข้างก็สบาย
ก็สบายอ่ะ
ไม่มีใครเป็นภาระใคร
เออไม่ต้องมีใครต้องเป็นกังวล
เนอะ
เขาลำบากกัน
อะไรอ่ะ เออ
นั่นน่ะดิ
เออ
เออ
ไม่แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าตอนแต่งหน้าหันไปเจอแจ็คอะแจ็คหน้าแบบ
อ๋อแต่เราก็สู้ โอ้ยังไง กลัวตายมากเลย
หน้าเอ๋อมาก
ไม่หรอกแต่หนูว่าตอนนี้แรกๆไงคือเขาก็พยายามลดเร็วใช่ไหมมันก็เลยจะแบบเหมือนแบบมีโหยๆบ้างแต่คิดว่าเดี๋ยวสักพักพออยู่ตัวอย่างเงี้
จ้ะ
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินใช่
ยก็คงจะอยู่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็หล่อหน้าเหมือนพระเอกแล้วไง
ก็เหลือสองโล ซึ่งเราจะชั่งน้ำหนักกันจริงคือวันพฤหัสนี้เรามาลุ้นกันว่าจะ
เออ อ่ะเดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะลดได้ถึงหนึ่งร้อยโลหรือเปล่านะคะ
ได้หรือเปล่า ใช่ ตื่นมาคุย
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ทำไม ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย